เล่นด้วยมาเลย เล่นด้วยมาเลยอ่ะ ขอเปิดเดี๋ยวนี้ก่อนมันบัตรจะหมด ใบมันจะหมดนะทุกคน ใบมันจะหมดโอเคทุกคน มา เปิดกันทุกคนว่าผมจะได้ปะ เปิดกันดูนะบัตรนี้นะทุกคนมา เรามีทั้งหมดกี่ใบนะที่จะหมดเวลา7 ชั่วโมงเรา7 ชั่วโมงมันจะหมดเวลาอีก55นะครับผม อีก55ใบ
ฝนตกป่ะ
ตกปะไม่ตกวิร้อนมากวันนี้ ดู
พี่อ่านนิยายอยู่หรอไลฟ์ช้า
ใช่พี่ผมอ่านนิยายเกย์อยู่ครับผม อ่านนิยายเกย์อยู่นะทุกคนเลยมาไลฟ์ช้าไปนิดนึงนะทุกคนพอใจพี่หรือยังพี่ พี่แตงพี่แตงพอใจยังพี่แตง ไปจัดไปครับผม ทำไมไม่ได้ยินเสียงอ่ะ เอ๊ะไม่ได้ยินเสียงเกมเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะทำไมอ่ะ ทำไมไม่ได้ยินเสียงเกมอ่ะ แป๊บนึงนะ โอเคได้ยินแล้วครับผม สอง รับของก่อนรับของก่อน
หนูเข้าเกมเลยรอเลยนะ
โอเคเข้าเกมรอเลยครับผม3ครับผม ได้ไหมแม่ปืน3ยังไม่ได้ปืนเลยครับผม30 ครั้งยังไม่ได้ปืนนะผม30แล้วปะเหลือกี่ใบเนี่ยเหลืออีก25ใบครับผมต้องได้แล้วทีนี้ต้องได้นะทุกคน รอบนี้ต้องได้ครับผม นี่ได้มาแล้วทุกคนปืน VSS ครับผมตกลงไปเลย นี่ได้มาแล้ว เอาก็เหลือดิบัตรเหลือดิ บัตรเหลือ15ใบ บัตรเหลือ15ใบไปทำอะไรอ่ะ เอาทำอะไร15ใบ บัตรเหลือทุกคน บัตรเหลือนะทุกคนบัตรเหลือ15ใบอันนี้ได้ยังอ่ะ อันนี้ก็ได้แล้วนะทุกคน อันนี้บัตรเหลือ15ใบหมุนเล่นไปครับผม15ครั้งครับผมนี่10อีก5 1 2บัตรเหลือครับผม3 4 5โอเคบัตรเหลือหมดแล้วทุกคน บัตรหมดแล้ว มา ทุกคนพร้อมกันหรือยังครับผม อะไรอ่ะหมาป่าเดียวดายซีซั่นใหม่ซีซั่นใหม่แล้วหรอ หาดตะวัน คืออะไรอะทุกคนหาดตะวัน เล่นได้ปะ ไม่มีทีมอ้าวผมไม่มีทีมเหรอหาดตะวันทำไมผมไม่มีทีมอะ มา พร้อมทุกคนพร้อม มาเลย เฮ้ยอะไรอ่ะออกจากทีมไม่ออกจากทีมนะ1947868มา1947868มาเร็วพี่หนมปังไหนอะ พี่หนมปังมาเร็วทำไมพี่หนมปัง เชิญผมไปอ่ะ มา1947868ครับผม1947868นะครับมาเลย ว้าวพี่เดินเซ พี่เดินเซตอนนี้ 1,800 ใจครับผมขอบคุณครับขอบคุณพี่เดินเซด้วยนะครับผม โอ้โอ้โอ้คนเข้าเต็มโอ้คนเข้าไวมากเลยโอ้ ไป เราไปที่หนึ่งกันครับผม เราต้องได้ที่หนึ่งครับผมวันนี้ สวัสดีครับทุกคน
หนูไปแล้วนะ
ไปแล้วเหรอพี่ครับผมไปชาร์จแบตเหรอ ชาร์จแบตเหรอ อ้าวใครกดยกเลิกอ่ะ
เข้าแล้วหนูผมเหลืองเหลืองอ่ะ
อ๋อพี่ผมเหลืองโอเค โอเคพี่ผมเหลืองเข้าแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วสวัสดีครับ